เรียนเชิญครับ
ครับผม เรียนท่านประธานนะครับผมประหยัดจตุพรพิทักษ์กุล สมาชิกวุฒิสภากลุ่มประชาสังคมนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับ ผลงานของปปช.ที่ได้รายงานนะฮะผลการปฏิบัติงานปีประจำปีงบประมาณ 2566 นะฮะ ที่พูดถึง นะครับจำนวนเรื่องร้องเรียนนะครับที่ลดลง 5.27% ที่เป็นถ้าโดยเป้าหมายเรื่องหนึ่งก็คือการทำให้คดีทุจริตและ ประพฤติมิชอบโดยภาพรวมลดลงนะครับ แล้วสิ่งที่ท่านเลขาผมได้รับฟังจากท่านเลขาพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ว่าด้วยปัจจัยที่มุ่งแนวนโยบายที่มุ่งเน้นป้องนำปราบ นะครับแล้วยุทธศาสตร์สำคัญคือการไปสร้างการมีส่วนร่วม ของประชาชน นะครับโดยมุ่งเน้นที่จะไปเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพขยายผลเครือข่ายภาคประชาสังคม เครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายองค์กรชุมชนโดยการทำงานบูรณาการกับองค์กรต่างๆที่มีอยู่ ทีนี้สิ่งที่ <coughs> ผมอยากจะ มีข้อสังเกตก็คือว่า ผมไปดูในแผนปฏิบัติ ความจริงยุทธศาสตร์นี้สำคัญแต่ว่าผมอยากจะเสนอแนะนะครับว่าอยากให้ในแผนปฏิบัติเนี่ยกำหนดค่าเป้าหมายหรือตัวชี้วัดทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพของการมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ แล้ว <coughs> นะครับ การทำรายงานผมอยากจะเสนอแนะว่าอยากให้รายงานโดยเทียบกับเอาค่า เป้าหมายตัวชี้วัดในแผนปฏิบัตินะครับอยากให้เทียบตรงนี้ด้วยนะครับอย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับจำนวน เรื่อง กล่าวหานะครับร้องเรียนในคดีทุจริตนะครับผมไปเช็คดูในแผนปฏิบัติบอกว่าจริงๆแล้วมีค่าเป้าหมายอยู่ที่ 10% อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าในรายงานควรจะเอาตัว ชี้วัดหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ในแผนปฏิบัติมา เวลารายงานคือสัมพันธ์กับตัวชี้ด้วยว่าเราบรรลุกับค่าเป้าหมายตัวชี้วัดหรือไม่นะครับผมมีข้อเสนอว่าอยากให้การทำรายงานของปปช.เนี่ยได้เอาเทียบกับตัวชี้วัดด้วยนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะ เสนอแนะนะครับถือว่าเป็นข้อเสนอแนะก็แล้วกันนะผมคิดว่าจากรายงานนะครับก็ยังชี้อีกว่าตอนนี้ปัญหา เรื่องกรณีคดีเรื่องการร้องเรียนอย่างต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วผมคิดว่าเห็นใน แนวทางการทำงานเรื่องนี้ที่เขียนไว้ในรายงานซึ่งมันยังไม่ชัดเจนเราจะเห็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางที่ชัดเจนว่าที่ไปบูรณาการร่วมกับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนี่เองมีภารกิจที่ไปสนับสนุนเรื่องของสภาการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน ซึ่ง เป็นการจัดตั้งภายใต้พรบสภาองค์กรชุมชน ปี 2511 และผมอยากคิดว่าน่าจะเป็น เรียกว่าอะไรฮะยุทธศาสตร์สำคัญที่ อยากให้เสนอให้ปปช.นะครับบูรณาการทำงานความร่วมมือกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนรวมกับปปท.นะครับเพื่อไปหนุนเสริมศักยภาพและสร้างการมีส่วนร่วมให้กับสภาองค์กรชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในงานป้องกัน นะครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ